สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารบิด Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม แอปเปิลนะครับ ตัวนี้ต้นแอปเปิลเป็นต้นที่ดกมากนะครับ สุดท้ายก็ตายครับผม ตายเพราะลูกครับ ตัวนี้ท่านผู้ชมดูดีๆครับ ลูกดกมากครับผม สุดท้ายก็ตายครับผม ดกแบบนี้ไม่ดีครับ ดังนั้น ถ้ามันดกๆจะมากๆ เขาก็จะปลิดลูกออกครับ สับวางลูก หรือว่าดีดุนครับผม แล้วก็ซอยลูกนะครับ โอ้โห ตายเลยครับเสียดายครับต้นนี้สิบปีครับ น่าจะประมาณนี้ นี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ที่เขา ส่วนมากเขาจะเอาลูกออก เยอะๆนะครับ ท้ายก็อย่างนี้แหละครับผม ไม่มีอะไรแน่นอนเที่ยงแท้นะครับอ่ะไปดูต้นอื่นนะครับผม ส่วนต้นนี้จะเป็นสายพันธุ์แกรนสมิธนะครับผม ครับลูกใหญ่มากครับ แต่ว่าด้านข้างครับผม จะเป็นสายพันธุ์เหลืองนะครับ สายพันธุ์นี้ ยืนต้นตายครับ ฝั่งนี้จะตาย นะครับ เพราะว่าลูกมันดกเกินครับ อ่าลำต้นมันช็อตครับ มันเลี้ยงลูกไม่ทันครับ แล้วก็การคัดเลือกลูกก็คัดไม่ทันครับท่านผู้ชม ดกเกินก็ไม่ดีครับ ดูกันไว้ครับ ดูไว้เป็นตัวอย่าง ส่วนต้นนี้อยู่ฝั่งนี้ครับ ต้นเดียวกันครับผม มีสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็ไม่เยอะครับผม แต่ว่าต้นไม่ตายครับ เขาลูกไว้ไม่เยอะ แต่ว่าส่วนมากเก็บแล้ว ที่เหลือนะครับเนี่ย ที่เหลือจากลูกเล็ก ๆ นะครับ ที่เหลือจากการ เก็บนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ คัดลูก อ่า คัดเลือกลูกไม่ทันครับผม ท้ายก็เป็นอย่างนี้ครับผม ห้อยตรงเตงแบบนี้นะครับ ยืนต้นตายเสียดายครับผม ลูกไม่ใช่น้อยครับ สุดท้ายก็ เรียบร้อย กิ่งหนึ่งสามลูกก็มีสี่ลูกก็มี โอ้โห โอเคครับผม ถ้าใคร ถ้าใครชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม เพื่อติดตามและรับชมคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ดูบริเวณรอบๆครับผม อืม รอบๆนะครับ เป็นแกรนด์สมิธ ลูกใหญ่มาก ต่อไปเก็บเสร็จก็จะแต่งกิ่งนะครับผม โอเค รอดูการแต่งกิ่งนะครับฤดูกาลต่อไปครับผม